เสียงลมดังคล้ายปีกไผ่แหวกอากาศ เงาดำปรากฏบนท้องฟ้า ไม่ใช่นก ไม่ใช่ค้างคาว ตำนานกระหัง ในยามค่ำคืน เสียงลมดังคล้ายปีกไผ่แหวกอากาศ เงาดำปรากฏบนท้องฟ้า ไม่ใช่นก ไม่ใช่ค้างคาว แต่เป็นกระหัง วิญญาณเร่ร่อนที่แปลงร่างด้วยปีกกระด้งและก้นครก โฉบผ่านหมู่บ้านเพื่อหาของสกปรกกิน เล่ากันว่า หากได้ยินเสียงกระพือปีกกลางดึก อย่ามองขึ้นไปบนฟ้า เพราะสิ่งที่มองกลับมา อาจไม่ใช่แค่เงาดำ แต่อาจเป็นดวงตาที่หิวกระหาย
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก